นี่มึงจะสับยันเช้าเลยปะเนี่ย มึงไปเล่นไพ่ลีลาไหมอย่างเงี้ย พ่อมึงเป็นเกาจิ้งไง แล้วแล้วเล่นเล่นแล้วแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย
สองเด้งเว้ย
เฮียกูบอด
<laughs> กูแต้มเดียวแดก เอาเฮ้ย เป็นไรวะ
เจ็บแผลว่ะ
นี่กูไม่อยากจะเชื่อเลยเนี่ยมึงจะรอดมาได้เนี่ย มึงนี่แม่งโคตรหนังเหนียวเลยว่ะ
กูต้องขอบใจพวกมึงมากนะเว้ย ที่พากูมาส่งถึงนี่อะ
เฮ้ย พวกกูต่างหากที่ต้องขอบใจมึง ถ้าพวกกูไม่ได้มึงอ่ะ ป่านนี้คงตายห่าไปแล้วไอ้มาร์ค
เออจริง ๆ แล้วชื่อกูต้องออกเสียงว่า Mark
แม่แม่
เออมึงเรียกกูว่า Mark ก็ได้ จริง ๆ แล้วคนที่เรียกกูว่า Mark ก็มีอยู่คนเดียวคือ Daddy แต่เขากลับไป the United States of America กับพวก missionary แล้ว ที่หมู่บ้านกูเขาเรียกกูว่า Mark
กูตึบเลยว่ะ